สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวศุภมาส มณีราช นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 โรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล
ข้าวต้มใบกะพ้อ หรือภาคใต้เรียกว่าต้ม เป็นขนมที่ทำจากข้าวเหนียวห่อด้วยใบอ่อนของใบกะพ้อ ชาวปักษ์ใต้นิยมทำกันในช่วงงานบุญต่างๆ โดยเฉพาะชาวไทยพุทธนิยมทำในช่วงออกพรรษา งานชักพระ ชาวบ้านทำใส่บาตรถวายพระ หรืองานบวช เป็นต้น ส่วนพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็จะทำกันในวันออกอีด หรือวันฮารีรายอ โดยปกติแล้วก่อนถึงงานบุญหรือจะทำขนมต้มนั้น จะต้องเตรียมใบกะพ้อไว้ล่วงหน้า 2-3 วัน สำหรับกะพ้อจัดเป็นพืชชนิดปาล์มแตกกอ มีถิ่นกำเนิดทางภาคใต้ของไทย ในป่าพุ หรือตามไร่ตามนา ส่วนผสมของการทำต้ม ส่วนผสมจะเป็นของที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่น ข้าวเหนียว 1 กิโลกรัม กะทิ 5 ถ้วย เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำตาลทรายครึ่งถ้วย วิธีการทำต้ม ล้างข้าวเหนียวให้สะอาด ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำ เทใส่กระทะ เติมน้ำกะทิ เกลือ น้ำตาลทราย ตั้งไฟ ผัดไฟปานกลางจนข้าวเหนียวใกล้สุก และยกลงพักไว้ให้เย็น การห่อต้ม ตัดใบกะพ้อแบ่งส่วนของใบกะพ้อให้มีความกว้างของแต่ละใบเท่าๆกัน เพื่อเวลาห่อขนมจะได้เท่ากัน พับส่วนปลายของใบกะพ้อเป็นรูปกรวย ตักข้าวเหนียวใส่กดลงให้แน่นจนสุดกรวยให้ได้ครึ่งของกรวย ปิดทับให้มิดและแน่น แล้วพับเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จากนั้นให้สอดส่วนโค้งของใบกะพ้อออกทางยอด การห่อให้สวยงามนั้น จะต้องตัดหนวดขนมต้มให้ดูสวยงาม ข้าวเหนียวที่ห่อมิดชิด ไม่มีข้าวเหนียวออกมานอกใบกะพ้อ ขนาดของขนมต้มไม่แตกต่างกันมากนัก นำไปต้มหรือนึ่งจนกระทั่งสุก จะใช้เวลาประมาณ 25 นาที ข้าวต้มใบกะพ้อ เป็นขนมที่มีการทำสืบทอดต่อกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปี ไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร หรือสูตรที่ตายตัว แต่เป็นการทำที่สืบทอดต่อๆกันมา โดยการซึมซับและเรียนรู้มาจากผู้ใหญ่ แม้ว่าเส้นทางของขนมต้มใบกะพ้อจะแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นต่างๆ แต่มีวัตถุประสงค์เดียวกันคือ เป็นการใช้ประกอบงานบุญ ทั้งของไทยพุทธ ไทยมุสลิม เชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัว ชุมชน และเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้
ขอบคุณค่ะ